โรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน สู่การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง ผู้เข้ารับการประเมิน นายสมรัตน์แก้วสัง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษาโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 โรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3 ระดับได้แก่ 1. ระดับประถมวัย 2. ระดับประถมศึกษา 3. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การประเมินผลการปฏิบัติงานของนายสมรัตน์แก้วสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน มีดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน ได้คิดได้เริ่มพัฒนาภารกิจในสถานศึกษา โดยการจัดประชุมภาคีเครือข่าย เพื่อวางแผนการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน ได้ประชุมคณะครูเพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วม ครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ โดยมีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร และมีการประเมินผลเพื่อปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และมีเครื่องมือในการวัดและประเมินผลด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนได้ดำเนินการพัฒนางานต่างๆ ตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการติดตามประเมินผล รายงานผล และนำไปปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนได้วางแผนการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีปฏิทินการนิเทศ ชั้นเรียนแบบนิเทศการจัดการเรียนการสอนที่ชัดเจน และสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หลังการนิเทศชั้นเรียน มีการจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนและคณะครูได้พัฒนาศึกษาวิเคราะห์ และจัดทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งในชั้นเรียนและในระดับสถานศึกษา เป็นผู้นำโดยร่วมวิเคราะห์ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนได้ดำเนินการพัฒนางานต่างๆ จัดทำโครงสร้างการบริหารสถานศึกษา ที่เป็นระบบครอบคลุมภาระงานทั้ง 4 ฝ่ายงาน และปฏิบัติตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งส่งผลให้ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจหลักของสถานศึกษา และส่งผลให้โรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน มีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาอย่างชัดเจนและเป็นระบบ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนมีการบริหารจัดการกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ประสานความร่วมมือ สร้างเครือข่ายกรรมการนักเรียนแกนนำ เครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน ได้ส่งเสริมผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น มีภาวะผู้นำและกล้าแสดงออก 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนได้พัฒนาในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ช่วยเหลือแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างชัดเจน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน ได้พัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา CAP DCA Model จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ครอบคลุมงานทั้ง 4 งาน ผู้บริหารและคณะครูตกลงร่วมกันในการผลิตสื่อ นวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน โดยใช้รูปแบบต่างๆ ตามเนื้อหาของครูผู้สอนแต่ละสาระการเรียนรู้ 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน ได้พัฒนาการศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา โดยสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และเกิดประโยชน์กับผู้เรียน และได้สร้างเครือข่ายชุมชน นักเรียน ครู ผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน ได้สร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยเน้นให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนและคณะครูได้จัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โดยได้เริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา สถานศึกษามีบริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะอย่างต่อเนื่อง นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์และมีคุณธรรมอัตลักษณ์ตามเป้าหมายที่สูงขึ้น 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนได้นำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาการบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ส่วนที่ 2 ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ของโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน สภาพปัญหา จากการติดตามผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และการวัดผลประเมินผล การอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ของโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน ปรากฏว่ามีนักเรียนจำนวนหนึ่งมีปัญหาทางด้านการอ่านและการเขียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นลดต่ำลง จากเหตุผลดังกล่าว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนจึงได้นำกระบวนการ 6 ขั้น เป็นเครื่องมือในการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน และแก้ไขปัญหาทางด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. แต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบนักเรียนที่มีปัญหาการอ่านการเขียน 2. ครูผู้รับผิดชอบจะทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนที่มีปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ถูกต้อง และอ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่องทุกชั้นเรียน 3. เยี่ยมบ้านนักเรียนที่อ่านไม่ออก เพื่อกระตุ้นให้ผู้ปกครองทราบและเห็นความสำคัญของการเรียน 4. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อนวัตกรรมการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ถูกต้อง อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่องให้เหมาะสม 5. ฝึกกิจกรรมกระบวนการ 6 ขั้น ดังนี้ ขั้นที่ 1 ฝึกอ่านทุกวันโดยการอ่านสะกดคำ อ่านเป็นคำ ขั้นที่ 2 การอ่านควบคู่กับการเขียน ขั้นที่ 3 เขียนคำจากภาพและวาดภาพประกอบคำ ขั้นที่ 4 แต่งประโยคโดยเลือกคำที่อ่านนำมาแต่งประโยค ขั้นที่ 5 แต่งเรื่องจากภาพ ขั้นที่ 6 คัดลายมือ หลังการทำกิจกรรมครบทั้ง 6 ขั้น มีการทดสอบทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียนเป็นรายบุคคลภาคเรียนละ 1 ครั้ง และทำรายงานผลการจัดกิจกรรม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. ผลการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มีพัฒนาการดีขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา 2. ครูทุกคนมีสื่อนวัตกรรมการแก้ปัญหาทางด้านการอ่านการเขียนของผู้เรียน 3. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงขึ้น เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน มีทักษะทางด้านการอ่านและการเขียนที่ดีขึ้น มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา 2. ครูทุกคนในโรงเรียนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มตามศักยภาพ